สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เก็บ caster ผมนะวันนี้จะมาอัปเดตภาพใหม่คุณสกอตคาร์ตันอีกเช่นเคยผมนะ เป็นภาพของ Twisted Foxy ยังไม่ต้องสงสัยเลย ดูแล้วผมนะรูปร่างแม่งโคตรน่ากลัวเลย ดูแล้วดูแขนมันเป็นตะปุ่มตะป่ำยี่ใหญ่แหยง แล้วก็มีเขี้ยวแบบว่า <laughs> แลดูโหดมาก น่าจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะโหดที่สุดที่ผมเคยดูแล้วอะในบรรดาทุกตัวนะไอ้ห่านี่มันดูโหดมาก มาดูมันมีปากสองอันข้างในอะเวลากัดถึงทีก็ปับปับ <laughs> โดนเข้าร่องเนื้อสองระดับ แต่ตามันสวยมากนะเนี่ย ตามันมีสีแดงแบบว่าเปล่งประกายออกมาค่อนข้างจะ ตามันดูสวยดีอะเออเปล่งประกาย แต่นอกนั้นแม่งเละหมดเลย เล็บมันนี่ผมนึกถึงเฟรดดี้ครูเกอร์เว้ย ไอผีของตะวันตกไงที่สู้กับเจสันน่ะ เออเล็บแม่งคล้ายๆนิ้วเขมือบดี แล้วก็ไอ้ตรงตะปุ่มตะป่ำนี้หลายคนก็บอกใน part ที่แล้วนะว่าเฮ้ยพี่มันคล้ายๆกับยางที่โดนความร้อนนะมันจะปูนปูดออกมาเป็นลูกกลมๆปุบๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมว่าอันเนี้ยมันมันยิ่งกว่าโดนความร้อนว่ะ มันดูเละเหมือนเป็นก้อนเนื้อของมนุษย์ต่างดาวอ่ะ มันดูหยีมากเลยผมเห็นแล้วหยีโคตรใหญ่แหยงรูปร่างแม่งอัปลักษณ์มาก แล้วก็ดูสภาพแล้วมันเหมือนกับว่ามันผุดออกมาจากใต้ดินนะเนี่ยตรงเนี้ยมันดูผุดออกมาจากใต้ดินเฟรดดี้รู้สึกจะผุดออกมาคล้ายๆกับจากในนรกหรือว่าเป็นภูเขาแมกมาแต่ตัวนี้เหมือนผุดออกมาจากใต้ดินคล้ายๆกับออกมาจากหลุมศพ มันเป็นการสื่อถึงอะไรหรือเปล่าไอการที่มันผุดขึ้นมาจากดินเนี่ย มันออกมาจากหลุมศพหรือเปล่า มันจะสื่ออย่างนั้นเหรอหรือไง แต่นี่ก็คือ Twisted Foxy ครับผม ผมว่ามันเท่และก็ดูโหดที่สุดเท่าที่บรรดาภาพ Twisted ที่เราได้เจอ นั่นแหละครับคือ Twisted Foxy ถ้างั้นเมื่อเสร็จ Twisted Foxy แล้วเรามาดูภาพปัจจุบันที่สุดที่เพิ่งจะออกมาเลยดีกว่า คือภาพมันออกมารัวมาก คือตอนแรกก็หายไปสักพักสักพักมันก็รัวมาสองสามภาพทีเดียวทำคลิปแทบไม่ทันนะ มาดูภาพล่าสุดที่ดูได้ในเว็บสกอตมา แล้วนี่คือภาพล่าสุดที่เมื่อเข้าสกอตเกมจะขึ้นมาครับผมนะ คือภาพนี้ แน่นอนว่ามี Twisted Foxy แต่ที่เพิ่มมาคือ Twisted Freddy ครับผมนะ ดูแต่ว่ามันต่างจากภาพที่เราเคยเจอไง ภาพที่เราเจออันที่แล้วนะมันโผล่มาแค่ครึ่งหน้าใช่ไหม แล้วมันก็มีมือมายังไม่เห็นตัวนะ แต่ภาพนี้คือเห็นเต็มตัวเลยครับผมนะ นี่คือ Twisted Freddy มีตะปุ่มตะป่ำอีกเช่นเคย แต่ปากเราเห็นชัดขึ้น เพราะตอนแรกเราเห็นแค่ครึ่งนี้ พอขึ้นมาเห็นปากแล้วโอ้โห ถึงรู้ว่า Twisted Freddy คือ Twisted ที่มีเขี้ยวลึกที่สุด คือมันมีข้างนอกหนึ่ง ข้างในสอง ตัวอื่นจะมีแค่สองชั้นนะ แต่เนี่ยมันมีชั้นในตรงหลอดคอหอยด้วย <laughs> ยังมีอีกชั้นหนึ่งเป็นสามชั้น Twisted Freddy จะมีเขี้ยวเยอะที่สุดมึงจะมีเยอะไปทำไมวะไม่พอครับผมนะมีเขี้ยวขนาดนี้มันยังมีดูที่ตัวผมนะตัวก็มีหลายชั้นเหมือนกันเป็นแหลมๆและทะลุเข้าไป สามสี่ ชั้นได้ แล้วก็เส้นใยนี่มันเหมือนน่าจะเป็นน้ำลายของมันหรือเปล่าทำไมมันมีน้ำลายสีฟ้ามันมีเลือดไม่อาจจะเป็นน้ำมันหรือเปล่า เป็นน้ำลายหรือน้ำมันมันทำไมเป็นออกสะเก็ดสีฟ้าแต่ว่าสะเก็ดสวยอยู่ น่าสนใจแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพที่หลายคน พูดผิดหรือว่าเข้าใจผิดกันใน part ที่แล้วว่าเป็น ใน Twisted Fredbear แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับผมนะจากภาพนี้ที่ทุกคนดูผิดกันคือภาพนี้ครับผมนี่ ทุกคนคิดว่าตอนแรกเห็นภาพนี้ผมไม่ได้ทำภาพนี้นะอืมตอนแรกเพราะว่ามันไม่ได้ลงในเว็บหลักของคุณสกอตผมก็เลยไม่ได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับภาพนี้ที่หลุดมา แต่ว่าหลายคนคิดว่าภาพนี้คือ Twisted Fredbear ซึ่งมันไม่ใช่ครับผมนะมันคือ Twisted Freddy แบบเต็มตัวอันนี้ก็คือ confirm ได้แล้วครับผมแล้วก็เมื่อเราสังเกตมามุมขวาตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีหนังสือ Twisted one The Twisted one ก็คือนิยายภาคสองของ Five Nights at Freddy's นั่นเองซึ่งผมก็ได้แจ้งใน part ที่แล้วแล้วผมนะว่า Twisted เนี่ยมันมาจากนิยายก็เป็นไปตามที่ผมบอกอืม แต่ที่เราต้องสังเกตก็คือตรงนี้ผมนะมุมซ้ายตรงนี้ต่างหากแล้วมันเขียนว่า in two day แปลว่าในสองวัน งั้นเราก็มาคิดว่าในสองวันมันจะมีอะไรกันล่ะ เฮ้ยในสองวันมันจะมีอะไรกันนะ มันจะมีภาพใหม่มาอีกภาพหรือเปล่าหรือจะแค่วันออกหนังสือเป็นไปได้นะเพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านิยายเนี่ยมันออกมาตอนไหนอาจจะเป็นว่าในสองวันนี้นิยายนี้อาจจะวางขาย ภาพพวกนี้อาจจะเป็นแค่ภาพโปรโมทนิยายธรรมดา หรือว่าในสองวันนี้มันจะมีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์เราอีก นอกจากว่าจะมีนิยายมาขาย อาจจะมีเกมใหม่เอ้ยไม่มั้ง แต่ที่ผมอยากจะรู้ก็คือ คือตอนนี้ทุกท่านสังเกตหรือเปล่าที่เราได้ซีรีส์ Twisted มาเนี่ย มันมีอะไรอย่างหนึ่งขาดหายไปทุกท่านว่าไหมคือตัวใหม่เนี่ยก็โอเคมันมีตัวใหม่มาเพิ่มแหละ แต่ว่ามีฟ็อกซี่มีเฟรดดี้มีบอนนี่ ทุกท่านคิดว่าอะไรมันขาดหายไปอ่ะ ผมจะบอกให้ว่าผมคิดว่าอะไรมันขาดหายไป ชิกะไปไหนใช่ไหมปกติพวกตัวหลักสี่ตัวก็ต้องมีเฟรดดี้บอนนี่ชิกะฟ็อกซี่ แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นชิกะเลยแม้แต่สักครั้งเดียวเรายังไม่เคยเห็นภาพ Twisted ชิกะเลย มันหายไปไหน มันจะมีปมอะไรเกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้นิยายเรื่องนี้หรือเปล่ากับการที่ชิกะไม่โผล่มาให้เห็นในภาพ หรือว่าอีกสองวันนี้ภาพ Twisted ชิกะจะโผล่มาก็เป็นไปได้นะเออในสองวันจะมีภาพ Twisted ชิกะโผล่มาอะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้หลายอย่างแต่ที่ผมสงสัยคือทำไมทำไมถึงเก็บชิกะเอาไว้ ชิกะอาจจะเป็นกุญแจสำคัญหรือเปล่าในเรื่อง Twisted นี้ ก็เป็นไปได้นะครับผมอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดผมกดคลิกขวา save ภาพก็จะขึ้นว่า The Twisted One ดังนั้นก็ไม่มีอะไรน่าดูเท่าไหร่ก็เป็นแค่ชื่อของนิยายตามที่ผมได้กล่าวเอาไว้ นั่นเอง โอเคครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของภาพใหม่ของคุณสกอตคาร์ตันที่น่าสนใจก็คืออย่างที่ผมบอกไปในสองวันมันจะมีอะไร เราก็ต้องติดตามใช่ไหมล่ะ เออ ในสองวันมันจะมีอะไรกันนะ มีภาพใหม่มาเพิ่ม มีการขายหนังสือวันออกหนังสือหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นวันที่จะประกาศถึงเกมภาคใหม่ที่อาจจะออกมา อ่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ คือเขาสาเขียนเจาะจงเลยว่าอีกสองวันเนี่ย มันจะมีอะไรกันแน่ไอ้ตื่นเต้นปะล่ะ รอดูกันได้เลยครับผมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะ ถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตอะไรผมก็จะมาให้แจ้งให้ทราบอีกก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง